สวัสดีครับ ผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
วันนี้พามาเลาะหาผักหวาน ที่เราเคยมาเก็บ เพราะว่าหลายมื้อแล้วเนาะ เผื่อเพิ่นแตกใหม่นี่ มาก็เห็นเพิ่นแตกเลย
จ้ะ เก็บดอกกระเจียวนำ เก็บเลย ไปเมือให้สาวติ๊กไปซื้อเห็ดบดมาแกงใส่
ผักหวานป่า
เก็บไปเลยบ่าวเคน อ่อนๆ นะ ต้นนี้ยังบ่แตก
แฮงเด็ดแฮงแตก
ต้นนี้ก็พวมสิแตก ต้นนี้ก็แม่นเด้อจ้ะ ดิ
พวมแตก
เอาถุงมาบ่าวเคน ถุงใส่
<laughs>
เอาใส่กระเป๋าบ่ได้ มันสิช้ำ
เอาไปเป็นไม้รองเช่นนึงใส่ถุง ให้เพิ่นเหี่ยว
ไป เอาสิเลาะเข้าป่าใหญ่พุ้นจ้ะ เก็บดอกกระเจียวนำ ดอกกระเจียวดอกแรก
มีทั้งบานทั้งเกิดใหม่เนาะ
แม่นจ้ะ ฮึบ ฮึบ
ฝนบ่ตกบ่
บ่ตก
โอ้โห ขาเพิ่นอ้วน
เอามาโคกบ้านใต้ ดอกกระเจียว โอ้ ป่าแถวนี้บ่มีฝนจ้ะ เบิ่งจากร่องรอย
บ่มีฝน
มันบ่กิน หากระโผล่ไปแล้ว แต่มันสิเป็นชุดสุดท้ายเลยได้บัดนี้
มันสิหมดเลย
มันสิเบิดเลยได้ มันบานแก่เบิดเลย
เขาเจ้ามาเอาขี้สีปะ
สงสัยบ่าวเคน คนมาเสียงฟันปกๆ อยู่ มันถ่าเอาขี้สีแน่เลย อุ้ย ดอก นี่พี่น้องจ๋า ยางไม้ที่เกิดจากต้นจิกนี่ เสียงปกๆ อยู่ นี่ มันเอาไปขายนี่ นี่ แม่นบ่าวเคน ก็จะมาฟันเอาขี้สี นี่เด้ นี่จ้ะ ยางไม้นี่ เสียงปอกๆ นะคะ ไป เราก็ไปหาอยู่หากินเขาต่อจ้ะ มาลุ้นกัน เราจะได้อะไรมั่ง เจอผักหวานเพิ่มอีกอยู่บ่ เจอกระเจียวขาวจ้ะ
สวยขนาดเลย
สองดอก โอ้ กำลังบานสะพรั่งเลย สาวน้อย ขาวกับแดง ขาวสิแซ่บกว่าเด้อจ้ะ พี่น้องคอมเมนต์มา บางพื้นที่เพิ่นบ่กินเลยสีแดงนี่ค่ะ เพิ่นขิว เพิ่นว่าเพิ่นบ่มัก กินแต่สีขาว
หอม
แสดงว่าบ้านเพิ่นดอกกระเจียวขาวมีหลาย แต่บ้านสาวติ๊กมีหน่อย เลยเคยกินทั้งสองชนิดเลยจ้ะ ถ้าถ่าจะกินสีขาวค่ะ มีให้กินเด้อ ฮะ
ขุดต้นหยัง
เอา ก็จะขุดมานี่หยังจ้ะ ว่านจุงนางไว้นี่
มา
แม่นบ่บุ โอ้ นี่ นี่ว่านจุงนางข้างหลังบ่าวเคนนี่
นี่ว่านจุงนางฮะ
อันนี้บ่แม่น
นี่เขาจะเอาหัวไปด้วยนี่ ขุดหยัง
หาอยู่หากินเฮาต่อจ้ะ งามบ่
โอ้โห ลึกนะ ดอก
วัดขนาด
ใหญ่ขนาด
ดึงขึ้นบ่
พุ่น
โอ้ย
ยาวเป็นศอก
พุ่นนะ เบิ่งขนาดพี่น้อง
อ่อนๆ แบบนี้ฮะ สะใจ
นานๆ เจอ แต่ถ้าเจอกะอันนั้นเลยเนาะ ถ้ามีอีกทีกะพี่น้องจ๋า มันจะเป็นแบบนี้เบิดเลยเด้อ แก่เบิดเลยนี่ ดี
เลยพาพี่น้องมาหาชุดสุดท้าย
น่าจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วจ้ะ มาอีกทีบัดสิมาเก็บเห็ดเผาะ ฝนตกคนละบัดนี้ หน้าออกขนาดเลยเนาะ
หน้าออก
นี่เห็ดเผาะนี่ ต้นจิกน้อยนี่
เอฟซีแถวนี้รู้จักป่าเห็ดเผาะน่ะ บอกบ่าวเคนสาวติ๊กหน่อยเด้อ
พาบ่าวเคน
มาหานำแหน่
พาบ่าวเคนสาวติ๊กหาเห็ดเผาะนำแหน่ นี่มาโคกบ้านใต้เด้อจ้ะ
นี่เป็นหอยเขาเจ้า
เนาะ ใครมีความรู้บอกแหน่ เพิ่นขุดไปเฮ็ดหยัง ฮากยาบ่ สมุนไพร หรือเพิ่นปลูก เอาไปปลูก โคกก็สิประมาณนี้ สาวติ๊กว่าเนี่ย เห็ดเผาะออกนี่ ก็สิออกคักขนาดเลย เอ้ย บ่าวเคน ดอกนี่ก็แฮงงาม มาแม่ มาแม่ B1 มาหา B2 ด่วน ด่วนเลย ด่วนเลย งามขนาดเด้ งามบ่
เริ่มออกหน่อแล้ว
เด้
นี่ดิ
แก่แล้ว
นี่แหละมันสวยนะ นี่ดิ
โอ้ มันอยู่แบบนี้เนาะ
อยู่แบบนี้
อุ้ย เป็นดอกไม้แบบ มันมีใบประดับข้างนำ
เหมือนมัดไปเลยเนาะ
เนาะ งามงาม เก็บภาพฝากพี่น้อง เนี่ย ดอกไม้หรือผัก มันจะมีความงามในตัว ไป สอดส่องสายตาหากระต่อ
ไปเบิ่งผักหวานนะ
ไปเบิ่งดู เห็นโพนต้องสอดส่อง จะมีผักหวาน พี่น้องจ๋า บ่าวเคน มาสติ๊กเอิ้นแมงแคงขาโกก นี่ดิ จับเลยบ่าวเคน เออ
มันบ่บินบ่
บ่ ไปส่งไปเลย อยู่ในต้นแดง จักสิเจอหน่อยเจอหลายส่ำใด เก็บไว้ก่อน เผื่อพอแจ่ว สองตัวแล้ว
หอยกินนี่
มันเหี่ยนเนาะ
หลายจนเหี่ยน
อุ้ย หอมบ่ บ่าวเคน
เนาะ
กลิ่นคะคุ้งเลย
กลิ่นปุ๊บเลย
เป็นแมงแคง แมงแคงจิก สังเกตนี่เด้อ มันจะอยู่ตามต้นจิกน้อย
น่าสิเริ่มมีเลย
นี่ มีสองตัวนี่
เห็นไปไหนแล้ว
ไปจนเหี่ยนเนาะ เจอของอยากของกินอย่างกินได้ มาแล้วต้องเก็บให้เรียบ มันอยู่ในยอดต้นแดงด้วยจ้ะนี่ แต่ว่าต้นนี้บ่มี เลาะต่อ เลาะต่อ เดี๋ยวติ๊กเจอดอกกระเจียวขาว บ่าวเคน สองดอก เก็บดอกนี้ก่อน น้องอันดามักๆ เลยนี่ กับปุกตุ่ม ปลูกอีกดอกหนึ่ง เจียวขาว มักเบิดสอง
หวานเลยนะ
<laughs> คือแต่บ่แม่น เจียวขาว เจียวขาว เจียวแดง น้องอันดามักเบิดเลย กินกับป่น น้องอันดากินผัก
มะขามป้อม
ต้นมะขามป้อมน้อย ผักหวานเฮามาเก็บ แต่บอกพี่น้องบอกให้ขุดเมือปลูก บ่าวเคน สาวติ๊กว่าให้มันอยู่กับป่าเนี่ยแหละจ้ะ อย่ามัน ตอนนี้บ่าวเคนกำลังศึกษาวิธีปลูกอยู่ แม่ทองอยู่เอาเม็ดผักหวานมาให้ปลูกอยู่จ้ะ เอาเม็ดมาเพาะอยู่นะบ่าวเคนเนาะ
กินกันหลายๆ คน
บ่าวเคน เหยียบได้น่ะ
โอ้
เฮ้ย เห็นดอกขาวพร้อมบ่าวเคน มันมีแต่ร่องรอยเพิ่นขุดหว่าน นี่ นี่ เจียวขาว เห็นแต่ไกลเลย นี่
ต้นนี้ดิ ต้นนี้ก็ ต้นนี้ก็หวาน
ตามโพนตามหยังนี่ก็แวะเบิ่ง บ่เคยมาดอกจ้ะ ป่าไม้ บ่มี บ่มีก็ต้นแดงหั่นแหละบ่าวเคน มีแมงแคงขาโก่งนี่แหละ ที่บ่าวเคนเก็บเมื่อกี้นี่
ใบบ่เหี่ยน
ใบบ่เหี่ยนเนาะ นั่นก็หมายความว่าไม่มีตัวอะไรมากัดกิน สวยมากดอกนี้นะ เอาดอกมาเบิ่งดู
ขาวจั๊วะเลย
แต่ที่แน่ๆ ค่ะ นานๆ เจอแล้วจ้ะ เพราะว่ามีคนมาเก็บคือกันนะบ่าวเคนเนาะ
คือมันเป็นป่า ใช่ ยากอยู่ เพราะว่าน่าจะเป็นชุดสุดท้ายคือว่าหั่นแหละเนาะ
เนาะ ผู้ใดก็มาหาไปไว้กินแล้วบัดนี้ แต่ที่อื่นน่ะเพิ่นกำลังออกได้บ่าวเคน
เนาะ
แต่บ้านเฮาได้ฝนก่อนหมู่เด้ซะ
ก่อนหมู่ ก่อนหมู่
เฮาสิได้เก็บก่อนหมู่เห็นบ่
แล้วก็สิหมดก่อนหมู่
แม่นจ้ะ แต่สิประมาณนี้ ร่องรอยคนมาขุดมาถอนก็หลายอยู่เนาะ เพิ่นจิ้มเอาเห็นร่องรอยอยู่ เมื่อกี้ก็มีสองคนผัวเมียมาแหย่ไข่มดแดง เพิ่นก็เก็บนำ เก็บดอกกระเจียวนำ เฮาก็มาลุ้นผักหวานที่เราเห็นรอบก่อนค่ะ ว่าเพิ่นเก็บหรือยัง โอ้ย บ่าวเคน มาเก็บดอกนี้หน่อย กระเจียวแดง ยามเห็ดเผาะเนาะพี่น้องเนาะ ต้นจิกน้อยๆ แบบนี้มันคือสิออกคัก นี่ ดอกแป๊ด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  พอดีคำเลย ลวกแล้วก็ต้ม บ่แม่นลวก ดอกกระเจียวต้องต้ม ต้มให้สีเปื่อยๆ จักหน่อย หอมหวานแซ่บๆ กินกับป่น แต่ถ้าลวกเอาให้มันแข็ง หรือว่านึ่งเอาให้มัน ต้องนึ่งให้เปื่อยๆ มันจั่งแซ่บ มารอบก่อนก็ประตุมแพนกล้องไปแบบนี้ค่ะ แดงเต็มเลย มารอบนี้เบิดแล้วจ้ะ บ่มีแล้ว ดอกกระเจียว หมดแล้วเด้อ ถ้าจะมีอีกทีก็ฝนอีหลีอีหลอพุ้นแหละ มันจั่งสิตกอีกเนาะ มีลุ้นอีกทีก็ได้ ยังบ่มีคนเก็บพี่น้องจ้า
ผักหวานป่า
มันยังน้อยเนาะ
นี่ดิ กำลังแตกอยู่นี่ดิ
โอ้
นี่
แฮงเด็ดแฮงแตกเพิ่นว่า มือบ่าวเคน ขี้หมิ่น เออ ขี้ถ่าน เก็บตื่มกัน ไปพึกลุงแกงหน่อไม้เหลือเมื่อวานนี้ ใบแก่ๆ นี่เก็บให้หน่อย บ่าวเคน มันจะได้แตก นั่นแหละ แกงหน่อไม้แต่เมื่อวานยังกินบ่เบิด พอดีเลย เขากลับไป
กำลังสิแตกเต็มเลยนะ ขาสติ๊ก
เอาผักหวาน นี่นี่นี่ ต้นนี้ก็แม่นนี่นี่
นี่เบิดโคนนี่
นี่นี่ จักสามสี่มื้อพุ้นแหละ
แม่นเบิดนี่
โอ้โห เกือบเหยียบ รอบก่อนค่ะดิ ค่ะดิ ต้นค่ะกะ รอบก่อนที่ลุงแกเก็บค่ะ บ่แม่นนะฮะ
นี่ดิ กำลังแตกเลย
แม่นจ้ะ อันนี้ค่ะแม่น มันมีหลายกออยู่ ไปทางพุ้น ตรงไป มันจะมีแถวๆ นี้อีกที เราเคยเก็บแล้วเราก็จำแล้วบัดนี้ ว่ามันอยู่ตรงใดตรงใด ตรงนี้แหละ หาเบิ่ง สติ๊กหาบ่ได้เด้อค่ะ เบิ่งกล้องเด้อ ดอกกระเจียวบ่าวเคนดอกนี้เอาเนี่ย นี่
เจอ เก็บดอกกระเจียวดอก
จำได้มันอยู่แถวนี้แหละ แต่มันอยู่ตรงไหน มียอดอยู่บ่ อีกบ่ แถวนี้แหละมันมีนะ บ่าวเคนเนาะ ผักหวานนะ
แถวนี้แหละ ดูนี่ครับ ยังน้อยๆ อยู่
แถวนี้บ่ โอเค ตรงไหนล่ะ
หาก่อน
หาก่อน นี่ อันนี้เจอแล้ว เจอแล้ว มียอดเนี่ย
นี่ดิ
นี่ยอดงามนะ โอ้ย แถวนี้มันมีแมงหวี่แมงว่อมตอมตาค่ะนะ หลายหลาย นี่ของแท้ งามดีเด้อจ้ะคนนี้ ผักหวานป่าตามธรรมชาติ
นี่ตัวนี้ตอมบ่าวเคนเนี่ย
พอ พอ
มันยังบ่แตก
ต้นใหญ่กันเนาะ
มันยังบ่แตก
นี่ต้นใหญ่เพิ่น นี่เนาะ เนี่ยอยู่ นี่เท่านี้บ่ เจาะ มันตอมตาอยู่นี่
ทางนี้ นี่ตอมบ่าวเคนอยู่นี่ กินทางเพิ่นหลายแบบเพิ่นไปตอม
<laughs> มีอีกบ่ เลาะ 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 เจออีกแล้วจ้า ตรงที่เฮา
เด็ดรอบก่อนเนาะ
หมู่แรกที่เฮาเจอเลยค่ะ เจอเพิ่มจ้ะ มันแตก มื้อหั้นอันนี้เฮาก็เก็บ ต้นนี้ มื้อหั้นบ่าวเคนก็เก็บ เฮาเก็บสามต้นมื้อหั้นเนาะบ่าวเคนเนาะ
สามต้น
แต่เฮาเจอเพิ่มจ้ะ เก็บเลย เก็บน้อยๆ ไปหั้นแหละ ที่เฮาเจอเพิ่มค่ะ
เดี๋ยวเอาต้นนี้กันเนาะ
จ้า นี่มื้อหั้นเฮาบ่เห็น เพราะมันยังบ่แตก
ต้นนี้ก็แม่นบ่นี่
บ่แม่น โอ้ย มือบังบ่าวเคน เอามือไปฝั่งพุ้น เด็ดเอาบ่าวเคน อย่าไปดึงไว้หั้น นั่นแหละ ใช้เล็บจิกยิกเอา น้อยๆ แฮง เว้น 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 นี่มือค่ะ เฮาบ่เห็นต้นนี่บ่าวเคน มันใหญ่แล้วนี่ เด็ดเอาเด้อ นี่จ้ะ ตำลงเลย นั่นแหละ เสียดาย เอาแก่ๆ เลยก็ได้ <laughs> แฮงเด็ดแฮงแตกพี่น้องบอก เอาไปตองออกเลยนะ เออ นี่นะ เมื่อเฮาบ่เห็นยันยังน้อยแฮงเนาะ น่ะ เป็นกำเลยนี่ กับอีกต้นนี่ นี่
นี่แถวนี้หลายอยู่เนาะ มึงหันให้ยังหันแตกเนาะ
เลือกเอาน้อยแฮงกับเว้นก็ได้ เด็ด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  อย่าถอน <laughs> ยันติดมือบ่าวเคนไปเป็นต้น
ไปเด็ด
ที่เราเห็นต้นแรกเลยที่สติ๊กเห็นนี่ต้นใหญ่นี่
ต้นใหญ่
แตกอีกอยู่บ่ นี่แหละต้นแรกที่สติ๊กเห็นเลยนี่
ต้นใหญ่เลย
เอ้า แนมเลาะหาดู มีอีกอยู่บ่ เผื่อมันยังน้อยเมื่อเฮาแนมบ่เห็น บัดมื้อนี้แล้วมันแตกพะเยาะพะแยะจึงแนมเห็น สำรวจ สำรวจ พากันย่างเลาะสำรวจป่ามาเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง มาเห็นต้นมะค้อพุ้นนะ ความดกของหมากค้อหรือตะค้อ โอ้ ดกคัก แต่ว่าก็เผื่อมันสุกมันก็สิหล่นดอกหว่า พี่น้องจ๋า พุ้นนะ พุ้นนะ แม่นเบิดเลยค่ะ ไตใบ ดกทั้งต้นเลยพุ้น แม่ ถ้ายามมานั่นเดี๋ยวมาขอซื้อเพิ่น ถ้าเพิ่นบ่อาหารหาเพิ่นสิขายให้อยู่บ่ ดกขนาดเลยพุ้น ป๊าด บ่าวเคน ดกอีหลีเด้ แม่ น้อง ดก ดกพุ้น แม่นเบิดเลยพุ้น ใช้คำว่าดกโคตรๆ นี่จ้ะ หลุดจากป่าไฟไหม้มาก็จะเป็นป่าแบบนี้ มาลองสำรวจเบิ่ง เผื่อเจอต้นผักหวาน อยู่ข้างสวนมันเพิ่นดอกนี่เด้ แต่แรกเขาย่างอยู่ป่าพู้น เขาย่างทะลุมาพี้ สำรวจจักหน่อยก็สิพากันเมือแล้วนี่ เจอดอกกระเจียวบ่เคน แถวนี้ดอกกระเจียวบ่อึดคือกัน แต่ว่ามันหักบ่ได้ถืกไฟ มันก็สิเห็นแต่ใบมันเนาะ มันคือบ่มีอันนี้สะ คือมันแก่หมดแล้วบ่
มันแก่หมดแล้ว
นี่จ้ะ ใบเพิ่นค่ะ เด็ก ต้นดอกกระเจียว มันฮกก็จริง แต่มันก็จะเห็นง่ายตรงที่ว่า ใบมันยังหลงเหลือให้เห็นเนาะ นี่ธรรมชาติ เห็นได้บ่เคนดอกกระเจียว เดี๋ยวถ่ายดอกกล้วยไม้พี่น้องเบิ่งก่อน งามอีดีนี่ ดอกกระเจียว
ใบไม้หลายบางเทื่อก็บ่ค่อยเห็น
เนาะ มีผลอยู่ได้เนาะ
มีผลเลย
บ่คือป่าแปนได้ ป่าฮกนี่
ผักหวานนี่ต้นใหญ่ไปเลยแถวนี้
<laughs> ถ้าบ่ถืกไฟร่วมนี่เนาะ นี่เด้ต้นแถวนี้เดี๋ยวบ่มีบ่ผักหวาน ดอนมันน่าสิมีนะ
มันบ่ไกลกันเนาะ
จ้า ยังบ่เห็นตอนนี้
อ้วนอ้วน
โอ้ อ้วนๆ สั่น
ๆ พอได้
ชุดสุดท้ายของป่านี้ มาถึงรถแล้วจ้ะ รถเขาจอด เอามอไซค์มามื้อนี้ก็บ่ไกลจ้ะ 10 กว่าโลนี่แหละ ก็ 20 โลนี่แหละ จากบ้านสาวติ๊กมาบ้านใต้นี่ เจียว ดี
ได้เก็บอยู่ผักหวาน
หวานแต่ซื้อเพิ่นก็หวัง 20 บาท
นี่
ตำน้อยนึง
ไปไปไปบิน เออ
ปล่อยไปเลยเด้อจ้ะแม่
ปล่อยไปแล้ว
แม่แข้งขาโกง นี่ ค่อยหา
ได้ไปหลาย
เห็ดฟางมาแกงใส่ หรือว่าเอาไปฝึกใส่แกงหน่อไม้ เมื่อนี่ก็แกงหน่อไม้เดือดๆ อุ่นแกงหน่อไม้เดือดๆ ที่เหลือจากเมื่อวาน เอาผักหวานถิ่มลงไป ดอกกระเจียวถิ่มลงไป ก็ได้เมนูเพิ่มเลย
ครับผม
<laughs> กินบ่เบื่อเด้อแกงหน่อไม้นี่
แม่น กินได้ตลอด
ไป พาพี่น้องเมือจะบ่าวเคน
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า